ได้จะขึ้นรถก็ มันขึ้นรถก็แมงกองเดียดมันแหมตัว กินซ้ำนั่งรถ สกปรก เออได้อยู่ตั้งนอกที่เนี่ยแค้นกันอยู่ตั้งนอก
ไอ้พลอย เข้าบ่ได้ เปิดมือเข้า
มาหาน้าพินเหรอ
แบบว่าเข้า
มาได้ คนเยี่ยม ไม่ประวัติบัตรประชารัฐแต่ต่อกับอุ้ยเลยนะ เขาก็ไม่บอกเราตั้งแต่แรก หนูวันนี้
อืม
พ่อโทรมาบอกก่อน1 วันก่อนจะกลับมาว่ายายแก้วติดโควิดนะ ไปโรงพยาบาลแล้ว ยายแก้วมาโรงพยาบาลวันพฤหัส
ก็เมื่อวาน
แล้วหนูกลับมาวันศุกร์
ก่อนแกจะเข้าโรงพยาบาลอ่ะยังไปเก็บลำไยที่บ้านยายยวงกันอยู่เลย เก็บกันสองคนอยู่เลยเอาเด็กไปด้วยออสการ์มูวี่ก็ไป ก็พอตอนเย็นเอ้ามาโรงพยาบาลเฉยบอกไอไอแล้วก็อีกวันหนึ่งมาโรงพยาบาลสวนกับยายยวงอ่ะ งงเลย
อยู่ดีๆก็ตรวจไงพ่อบอกว่าหนูไปฉีดยาอยู่
ไม่ วันนั้นแกเจ็บคอกลางคืนแต่หลังจากวันที่ไปเก็บลำไยอะนะก็เป็นกับอะไรก็ปกติดูปกติทุกอย่างเลย พอกลางคืนอ่ะเจ็บคอแล้วก็ วันรุ่งขึ้นก็มาโรงพยาบาลแล้วก็ <laughs> ก็โดนจับ น้าพินก็ น้าพินก็งงงกับชีวิตก็โดนตามมาก็งงงกับชีวิต
พ่อพินก็ติดไปรอบนึงแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรไม่ได้ อะไรนะฮะ
พ่อพินก็ติดไปรอบนึงแล้ว
ก็มัน
เขามีภูมิต้านทานแหละเขาติดแล้วแต่ว่าเอาเขามาติดใหม่
มันจริงๆก็ไม่น่าให้มาหรอกถึงจะติดแล้วหรือไม่ติดอ่ะ <coughs> ตลกเหมือนกันที่นี่
ญาติไปเฝ้าเลยมีคนเฝ้า
คือ
กลายเป็นว่าป้าพินมาเฝ้าอายุเยอะเหมือนกันเลย
นั่นน่ะสิก็กลายเป็นเสี่ยงไปด้วย
แทนจะเรียกลูกเรียกหลานมาเพราะว่าอายุน้อยกว่า เรียกหลานมาก็ได้อ๋อยายแก้วไม่รู้ย่าไม่รู้ว่าหนูติดโควิด
อืม อืม
แบบนี้ได้ไหมคะไม่รู้ไปถามฝั่งนู้นเองว่าทำ ตายแล้ว
โรงพยาบาลรัฐเนาะ
ไปค่ะเอกชนไม่ได้ ถ้ารวยนะไม่มาหรอกโรงพยาบาลรัฐเนี่ย เอายายแก้วเข้าเอกชนไปแล้ว ที่สุดในบ้านก็คือยายแก้วนี่แหละพ่อก็ไม่เท่าไหร่
อืม อืม
ลูกก็เป็นโรคแทรกซ้อนก็เยอะเป็นเบาหวานกับไขมันในเลือดสูง
เห็น อืม
ตัวเองบอกว่าอยากมาเฝ้ายายแก้ว
อือฮึ <laughs> นี่มาจากไหนฮะเนี่ยจากในเมืองเหรอ
จากเชียงรายค่ะบ้านดู
อ๋ออ๋อจากในเมืองอ๋อจากบ้านดูอ๋อแถวสนามบิน อ๋อ
ก็หนู ไปเรียนอยู่เชียงรายแต่ว่าหนูก็กลับมา
อ๋อ
เพราะอันนี้แหละกลับมาเพราะอันนี้
อ๋อ <laughs> ดีว่าเป็นวันหยุดยาวด้วยอุ้ยระวังระวัง
อ้อใครบ้า
<laughs>
แล้วสรุปหันไปเจอยายยอ่าใช่เลย
อันนี้มองอะไรกันแล้วคะเนี่ย
อยู่ปีหนึ่ง
อ๋อปีนึงแล้วเหรอตัวเล็กจัง <laughs> นึกว่ามปลาย
ชอบเราตัว
เรามาตามติดเรียลลิตี้นะครับเรียลลิตี้เด็กเชียงรายกันนะฮะ
โควิดซ้ำไง ก็นี้ มันคิดอะไร เออ20 บาท กินเยอะไหมหรือว่าเขาแค่อยาก กิน อ๋อ
อืมอย่างนั้นแหละมั้ง หรืออย่างนั้นไม่รู้ นี่ก็เล็กเออนะเนี่ยนั่นเล็กแหละ
ไม่ก็จะกินเล่นเฉยๆ แค่แค้นหมอซอนใส่ไปดินเนอร์
มาบอกเป็นปกครองไปครบก่อนก่อนไปบอกที่ไหน
อืม ตัวมาหลานแล้วมันมาเป็นลำไยเนี่ย
ไป11 โมงก็ว่าไป11 โมงจะเที่ยงก็ไปเห็นเตี่ยเนอะอีว่า แล้วเขาจะไปซ่อหาที่ไหนมัน บอกว่าถ้าน้องพลอยมามันต้องให้ไหมนี่ไปแบ่นอนมันเตียงไปเลยอีว่า
แกก็กลัวหลานบันติดแต่ว่ามันเจอลูกอยู่ในบ้านแล้วบ้านเขามันเขาบอกไปพ่นยากะ
อันแต่ พูดเหมือนกันนะเนาะตอนก่อนกับคนนะ มันแบบนี้
บ้านย้ายปืนเงี้ยมันต้องไปพ่นเลย
ใจปุ่นนักอยู่วันนั้น วันนั้นใจปุ่นยา
โอ้ยมันไปอยู่แล้วแล้วอากาศมันถ่ายเทมันไปหมดแล้ว
วันนั้นใจปุ่นยานุ่ม
อย่างแก้วเปิ่นต้านทานนี่มันเป็นโรคไอหอบหืดเขาละ
แกมีเป็นแกเป็นโรคหอบเลยแหละ
แก้วก็ไม่ได้ฉีดยาอย่าง
กันแก้วดาวหวางมันเนี่ยมันจะยิ่งมันตั้งได้เลย ออกปาก เอาไว้ ที่ดีแล้วหน่อยแก้วเองเนี่ย ไอ้แก้วก็บลังมาเอาวันน้องเสียกันเอามากันเสีย